มาดู
ดู
มาดูมาดู
เบิ่งครับนี่รอบนี้หมานครับนี่
ปิงสนันบึ๊บ
ตัวนี้เด็ดหลายหลอดแล้วครับเนาะนี่ นี่ พอต้มแล้วครับ แหนี่หมานครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเต๋าสายกลาง วันนี้พามาดูวิธีการหาปลาเนาะ
หวานปลาขาวมา ในตอนกลางคืนนะครับ
ครับ มาหาอยู่หากินเนาะครับวันนี้เนาะ มากับบาวทิตูน มาเบิ่ง บ้านเฮาปลามันสิหลายบ่ความอุดมสมบูรณ์
ธรรมชาติธรรมชาติ
เอา เชิญเชิญเนาะ <laughs>
รู้นะครับ ลองดูนะครับ หอยรกมากครับ มีกระจับด้วยนะครับ
เอา
หวานยากหน่อยหนึ่ง หวานยากหน่อยหนึ่งแต่ก็ต้องหวานนะครับ
เอาโชว์เลย
ทดสอบทดสอบนะครับ
เอา
ทดสอบทดสอบนะครับ
แหแรกนะครับแหแรก
บางแรกไม่รู้จะเหตุการณ์ หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ได้น้อย
ได้อยู่ บาทละ 2-3 ตัวมั้งเนาะ
<laughs> วันนี้ปลามตื่นกล้องครับ
นี่ครับรอบแรก
เดี๋ยวเอาตัวนี้มัน รอบแรก
รอบแรกครับรอบแรก
รอบแรกครับรอบแรก
ปลาขาวนะครับเนาะเดี๋ยวก้อยมาอื่น
แซ่บ
แซ่บ
จวด
โอ้เอาหลายตัวล่ะเนาะ
เฮ้ยเวีย
รอบแรกรอบแรกครับ พี่น้อง
ไปในถุงก็เบิ้ง
นี่รอบแรกเนาะ พอได้ปนครับพอได้ปน
บ้านๆครับ วิธีสารคนชนบท
อ้าว รอบสองนะครับเนาะนี่เนาะแหสอง จบ ยือ ติดตามครับเบิ้ง หมาอีกบ่เนาะ
พอได้ปนบ่
เออ
พอได้ปนพอได้ต้มไหม มันทางนี่ดิ
ผักโป่ง
เออทางพักโป่ง โอ้ย ทางพักโป่งป้าออกเหมือนโอ้ย เหลือติดมาบ่จากตู้ โอ้ย
<laughs>
โอ้ยจะแม่งเขียนอะไรพักโป่งดิ อีกกระบุ จะแม่งเขียดดิ
ข้าจอกข้าจอก
มันนี้ มันไม่ใช่ เอ้ยจะแม่งเขียด
เป็นรอบละสองสามตัวมั้งโอ้
โอ้ย นี่ปลาขะแยง แม่หลอดให้กันยังติดมาเสยเนาะ
ปลาขะแยงหน่อย
หน่อยก็หน่อยโหดปลาขะแยง ที่นี่ครับ ของมาใส่ปลาเด้อ
พอได้ปิ่งได้ปนอยู่เนาะครับบ้านเฮานี่เอ้า
ปลาขะแยงดำ ปลาขะแยงดำทำเห็ด
ปลาขาว
ปลาขาวครับ กำลังมั่นตอนนี้ ปลากำลังมั่นกำลังจอไข่ครับ
เราซ้ำนี่ก็เอานะเนาะ
ปกติมันเป็นแบบนี้
บ่
ปกติรอบละครึ่งกิโล
อู้
รอบละกิโล
อุ้ย
เต็มแหดุจีมาใหม่ๆ ตื่นมาวานดุบ่
มีคนมาวานดูบ่
บ่ นี่เฮาผู้เดียวแล้วมาวานกลางคืน ไม่มีใครมาวานกลางคืนหรอก ถือหลายตัวอยู่มัน ข่างกัน
ไอ้เอ็นนี่สิปลดง่ายอยู่เนาะ
ปลดง่าย
เป็นแห่ได้ดิ
โอ้
จบ
เป็นชั่วโมงอยู่เด้อแห่นี่แห่นี่
<laughs>
ถือพอกระจับพร้อมเนาะ กระจับมันสะบัดปุ๊บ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 ตัวนี้ก็หลุดตัวนี้บ่หลุดก็ปลดเอา หลอดแห่เลย
เนี่ยปลาเหล่านี้
หลอดแห่เลย ทำดินนี้หลอดแห่เลยเด้อ ใส่หลอดแหครับ
โอ้แหนี่หมานครับ แหสามแหสี่บ่
สามแหสาม
แหสาม
แหที่สามครับ
ตัวนี้ปลาขาวใหญ่เว้ย
ปลาหัวแข็งไง
นี่นะปลาขาวเหรอ
หัวแข็งไงไงไม่ไข่ยิ่ง
ปลาเอียงวะอันนี้ปลาอี
ไหน
นั่น ปลาอี
ปลาสลิด
ปลาสลิด
สลิดนา สลิดห้วย มันค้าง
ถ้าบอกค้างดิ
เต็มแหวึบ มันขึ้นไปแผ่นเนาะ มันนอนกล้องกัน เดี๋ยวต้อง เปิดให้ไงคนนี้วะ
เปิดยังไง
เปิดหมองวานให้ไงคนนี้ เปิดไว้น้อยเดียวเองเนี่ย โอ้ยปลาสลิดห้วย
ปลาสลิด รอบนี้หมานเว้ยเนาะ
ปลาไทย ปลาอีไทย ปลาขาวนางไทย มาดู
ดู
มาดูมาดู
เบิ่งครับนี่รอบนี้หมานครับนี่
ปิงสนังบืบ
ตัวนี้ได้หลายหลอดแล้วครับเนาะนี่ นี่ พอต้มแล้วครับ แหนี่หมานครับพี่น้อง แหนี่กลับมาเลยบ่
เออ
ฮะ
เออ
ปวด
อันนี้โลภมากอย่าโลภมากอย่าโลภมากเอาแค่พอกิน
พอกินพอครับพี่น้องเอ้ย ได้สำนีพอแล้วนะครับแหนี่สุดท้ายแล้วหมานครับ นี่ พอกินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หากินง่ายบ้านเฮา
บอกง่ายก็ได้ดอก มันหก ต้องใส่ฝีมือและเทคนิค บ่ได้กินเด้
รอบนี้หมานเกือบเป็นโลมั้งเนาะ
มันกิโลแล้ว ของป่าของป่าธรรมชาติ เบาเตาเอ้ยดูสิ บ่ได้ล้างเลยพี่น้องเดี๋ยวมันสิหลุดออก แหใหญ่นำ แต่แหทีของมัน แต่แหทีจังกว่านี้ แหห่างแหห่างแหห่าง แม่นแหทีจังแหง
แต่เบิ่งว่ามื้ออื่นผมสิเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะครับเนาะพี่น้อง ว่าตูนมันพามาหว่านปลาเนาะครับเนาะ นี่